สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับ cartoon CH อีกแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะจะมาเล่นเกม slither.io ค่ะ ก็ตั้งชื่อก่อนเลยนะคะ โอเค โอ้ยผิด โอเค ก็ skin นะคะ เราจะเอาเป็นตัวไหนดีอะเอาตอนนี้แล้วกันค่ะ น่ารักดีนะคะ ก็เล่นเลยโอ้ นี่นะคะ อู้ชื่อโอเค แกมาให้ฉันกินเหรอ เฮ้ยเอ้ยเอ้ย ฉันบอกเลยนะจ๊ะ ฉันเซียนจ้ะ เฮ้ ไอ้ ตายเลยอะค่ะ ถ้าได้ยินเสียงรบกวนนะคะ ก็ต้องขอโทษนะคะ คือมันได้ยินเสียงพัดลมแล้วก็เพลงนะคะ บางทีแม่อาจจะดุว่าเสียงดังนะคะ ว่าตอนนี้แม่นอนอยู่ โอเค คลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่สอง เอ้ยไม่ใช่คลิปที่สอง คลิปแรกของเราค่ะ เกมหนอน Slither นี่น่ารักมากๆเลยนะคะ ชอบเล่นดี ฉันจะฆ่าตัวใหญ่ เดี๋ยวจะอัพอ้อยคอด้วยนะคะ เป็นไงฉันเซียนไหม อีอีขาว ตอย แกแย่งอาหารของฉันกินแกก็ต้องโดน นี่นะคะ เราทำการรอมันแบบนี้ค่ะ โอเคนะคะ เย็บ โอเค จะล้อมพี่เขียวตัวนี้นะคะ ซึ่งเขาตัวใหญ่กว่าเราหรือเปล่ายังไม่รู้นะคะ เราขอเบียดเขาไปก่อนละ ถ้าเสียงดังนะคะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ อันนี้นะคะ part หนึ่งนะคะจะมี part หนึ่ง part สอง part สามมาอีกนะคะ โอเค ก็อาจคลิปก็อาจจะแป๊บเดียวนะคะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ก็ไม่ถึงชั่วโมงหรอก เดี๋ยวแบตก็หมดเลย เยี่ยม อร่อยดี เยี่ยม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  ฉันคือหนอนน้อย วันนี้จะต้องติดอันดับให้ได้ โอ้ ฉันจะล้อมแก เฮ้ย โอ้ยำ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  อร่อยจังเลยอะ เฮ้ย อันนี้อะไรอะ อ๋อ เมื่อกี้ตัวเล็กมันฆ่าเราช่วย แล้วมีพวกตัวนี้ ตันตันตันดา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  อร่อยจังเลยอะ ถ้าเสียงเงียบนะคะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะ เดี๋ยวต้องหาที่ใส่เพลง โอเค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  โอเค โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครอยากให้เล่นอีกนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันเยอะๆนะคะนะคะเกมหน้าใหม่มาแล้วนะคะ ก็จะมี ทุกๆวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยค่ะ ก็จะอัดทุกวันนะคะ ถ้าเกิดพวกเป็นวันหยุดวันเข้าพรรษา วันเข้าพรรษานะคะ ก็บางครั้งก็จะทำบางครั้งก็ไม่ทำนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ บ๊ายบาย